โอเคค่ะ กลับมาดูโจทย์ข้อที่3นะคะ โจทย์บอกว่าก๊าซฮีเลียม 4 โมลนะคะ ที่อุณหภูมิ 350 เคลวิน ผสมกับก๊าซอาร์กอน 1 โมลที่อุณหภูมิ 300 เคลวิน ก๊าซผสมจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่ในหน่วยเคลวิน โอ้โห นี่ถ้าเป็นสมัยหนึ่งนี่ครูเรียนอยู่เนี่ยนะ แกจะผสมกัน แกก็ผสมกันไป แล้วก็ไม่ต้องมาถามฉันหรอกเพราะฉันทำไม่ได้ นะ ฉันไม่คิดจะตอบ อารมณ์นั้นเลยนะ ถ้าเป็นสมัยหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมีความคิดพอโตแล้วไง ถ้าฉันคิดโจทย์ได้แก้โจทย์ได้นะคะ นั่นคือการหยามหน้าอาจารย์นั่นเองนะ ฉันทำได้ฉันสะใจนะ นักเรียนจะมีความคิดนั้นไหม ถ้าเกิดว่าเรียนทำโจทย์ที่ครูกำหนดให้ได้เนี่ย นักเรียนจะสะใจที่หยามหน้าครูได้นะคะ เชิญหยามหน้าได้เต็มที่จากการทำโจทย์ แต่อย่าตกมาให้ฉันเห็นแล้วกันว่าฉันมีความรู้สึกว่า อุตส่าห์ทุ่มเทเนาะ อย่างน้อยพวกแกน่าจะรู้กันบ้าง นะจำนะ เรียนรู้ไปแล้วแล้วก็ไปฝึกนะคะอ่ะทีนี้จากโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดเรื่องโมลมานะ มีจำนวนโมล มีอุณหภูมิมานะคะ แล้วยังมีหน้ามาถามค่าพลังงานภายใน นะ จริงๆมันเป็นเรื่องพลังงานภายในระบบนั่นแหละนะ อ่ะสูตรอะไรดี มีโมล มีอุณหภูมินะคะ มีโมล มีอุณหภูมิอ่ะ U เท่ากับเศษ3ส่วน2 N R T สูตรนี้ นะคะ ถ้าใครคิดไม่ออกจำไม่ได้นะคะ Open your eye แปลว่าอะไรเอ่ย แหกตาดูค่ะ แหกตาดูสูตรนี้เลยนะคะ แล้วก็ จำมันไว้นะจำไม่ได้ท่อง เขียนบ่อยๆก็ได้นะคะ น่าจะจำได้แหละ แต่ทีนี้มันเป็นสไตล์ของก๊าซผสมเนี่ย พลังงานนะคะ ตามกฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ย พลังงานมันไม่มีการสูญสลายไปไหนหรอก มันถ่ายเทให้กันและกัน แล้วเดี๋ยวมันก็คงที่อะนะ อารมณ์หนึ่งก็เลยบอกว่าU ผสมนะ มันน่าจะต้องเท่ากับ U ของฮีเลียม บวกอะไร U ของอาร์กอน นะคะ U ของฮีเลียมบวก U ของอาร์กอน นั้นฉันก็แทนค่าไอ้พวกนี้เลยนะคะ ถ้าเป็น U ของฮีเลียม N ตัวนี้เป็นของใคร ของฮีเลียม T เป็นของใคร ของฮีเลียม ถ้า U เป็นของอาร์กอน N ตัวนี้ก็เป็นของอาร์กอนนะคะ T ก็เป็นของอาร์กอน แล้วถ้าเป็นของก๊าซผสมล่ะ นะคะ N จะเป็นของก๊าซผสม ส่วน T ก็จะเป็น T ของก๊าซผสมเช่นกัน นะคะ นั้น U เฉยๆในที่นี้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นของผสม นั้นครูก็จะเขียนว่า นะคะ เศษ3ส่วน2เศษ3ส่วน2 N R T เท่ากับเศษ3ส่วน2เหมือนกัน N ของใครคะ ฮีเลียม R T ของใคร ฮีเลียม นะคะ บวกด้วยเศษ3ส่วน2เหมือนกันค่ะ N ของอาร์กอน R แล้วก็ T ของใครคะ อาร์กอน นะคะ มองไม่เห็นขยับ จากนั้นทำไงต่อ นะโจทย์มันไม่ได้กำหนด R มาให้จำ R ได้ไหมจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไม่ง้อ นะคะทำไมถึงไม่ง้อเดี๋ยวเรียนดูนะเศษ3ส่วน2 n R T เท่ากับนักเรียนลองดูนี่มันถูกคั่นด้วยเครื่องหมายบวกที่เหลือมันมีตัวร่วมไหมมีนะคะตัวร่วมอะไรบ้าง3ส่วน2 R งั้นครูเขียนเลยเศษ3ส่วน2 R วงเล็บค่ะ n ของฮีเลียม คูณ T ของฮีเลียมซะนะคะแล้วบวกกับ n ของอาร์กอนคูณ T ของอาร์กอน ใช่ไหมที่เหลือตัดได้ป่ะสองฝั่ง3ส่วน2ตัดทิ้ง R ตัดทิ้งก็เหลืออะไรคะ n คูณ T เท่ากับไอ้ฝั่งนี้แหละ นะคะลอกอีกครั้งหนึ่งนะไม่ต้องเบื่อ ตอนนี้กะแบบว่าดูให้พวกคุณเข้าใจ โอเคป่ะถ้าไม่เข้าใจก็ พอและไม่ว่ากัน ดูให้เข้าใจ N ผสมตัวนี้เป็น N ของของผสมอะไรผสมกันล่ะ ฮีเลียมกี่โมล4โมลอาร์กอนกี่โมล1โมลนั้นฉันก็เขียน4บวก1คูณกับ T เท่ากับ N ของฮีเลียมเท่าไหร่คะ4อุณหภูมิของฮีเลียมเท่าไหร่350จับมันทำอะไรคูณกัน นะคะแล้วรวมกับอะไรคะ N ของอาร์กอนคือ1จากโจทย์นะคะอุณหภูมิของอาร์กอนเท่าไหร่คะ300ปั๊บ4บวก1เป็นเท่าไหร่ 5T นี่ทำละเอียดมากเลยนะ4คูณ350คิดไม่ออกเด็โถ 1,400ฉันจะเขียน 1,700 ละ 1,400 นะบวกเท่าไหร่300นี่ไงที่จะเขียน 1,700 บังเอิญจำคำตอบมา นะ1700 5T เท่ากับ1700ดังนั้น T เท่ากับเท่าไหร่ อุณหภูมิผสม1700หารด้วยเท่าไหร่5เท่ากับ ติ๊กตอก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  คิดไม่ออก5 3 15นะคะเท่ากับเท่าไหร่คะ340เคลวินเป็นหน่วยของมันโอเค จบนะฝึกทำรู้ป่ะ